ทีนี้ลูกจ้างให้การว่าเขาถูกเลิกจ้างเพราะนายจ้างเตรียมนำกิจการเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยไม่ได้ถูกเลิกจ้างเพราะเขาทุจริตต่อหน้าที่เขาเพียงแค่โอนเงินค่าชดเชยผิดบัญชีไปเท่านั้นไม่ได้มีเจตนาทุจริตและเขาก็คืนเงินให้เรียบร้อยแล้ว แล้วเขาเองก็สั่งจ่ายเช็คและทำสัญญารับใช้หนี้ในฐานะผู้แทนนิติบุคคลไม่ได้กระทำในฐานะลูกจ้างเขาจึงไม่ได้เป็นผู้รับเงินและรับผลประโยชน์นายจ้างก็ไม่ได้เกิดความเสียหายจึงยังไม่ได้เป็นการโต้แย้งสิทธิ์นายจ้างไม่มีอำนาจฟ้องขอให้ยกฟ้องแล้วคดีทั้งสองสำนวนนี้ศาลแรงงานกลางก็มีคำสั่งให้รวมพิจารณาเป็นคดีเดียวกันศาลแรงงานกลางก็พิจารณานะคะพิพากษายกฟ้องลูกจ้างให้ลูกจ้างจ่ายค่าเสียหายแก่นายจ้างพร้อมกับดอกเบี้ยจนกว่าจะชำระเสร็จแต่ลูกจ้างอุทธรณ์ศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษแผนกคดีแรงงานพิพากษาแก้เป็นว่าให้นายจ้างจ่ายค่าชดเชยให้กับลูกจ้างพร้อมกับดอกเบี้ย 15% ต่อปีจนกว่าจะชำระเสร็จส่วนลูกจ้างต้องจ่ายดอกเบี้ย 7.5% ต่อปีของเงินต้นค่าเสียหายในกรณีที่ 1 และกรณีที่ 2 จำนวนเงิน 40 ล้านบาทและต้องจ่ายดอกเบี้ย 7% ต่อปีของต้นเงินค่าเสียหายในกรณีที่ 3 ของจำนวนเงิน 26 ล้าน9แสนบาทจนกว่าจะชำระเสร็จให้แก่นายจ้างทั้งนี้ให้ปรับเปลี่ยนลดลงหรือเพิ่มขึ้นของดอกเบี้ยตามพระราชกฤษฎีกาแต่จะต้องไม่เกิน 7.5% ต่อปีนอกจากที่แก้ก็ให้เป็นไปตามคำพิพากษาของศาลแรงงานกลางลูกจ้างฎีกา
ขอฝากติดตามรายการศาละแรงงานทุกวันเสาร์เวลาเที่ยงตรงที่ช่อง LAWเคลียร์ด้วยนะคะ